ให้น้องแล้วอ่ะ วันนี้ก็เป็นคืนที่2เนาะที่เราอยู่โรงพยาบาลอยู่นะ
ใช่
ดีใจจนร้องไห้เลยเหรอลูก ฮะ ดีใจจนร้องไห้เลยเหรอได้ใส่ชุดใหม่
โอ้โห
อุ้ย 2 โล 42อุ้ย ทำไมมันเยอะจังวะ
ไม่ใช่แล้วแหละ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วแหละ อันนารายงานตัวหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะพบกับช่องพี่บิวน้องหนู ทุกคนวันนี้นะคะน้องหนูก็กำลังจะพาน้องฮันนาไปโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะหลังจากคลิปที่แล้วเนาะที่พาน้องไปเจาะค่าตัวเหลืองมามีน้องมีความเสี่ยงสูงนะแล้วก็หมอก็นัดอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือรอบสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเจาะแล้วยังมีค่าเหลืองอยู่น้องจะได้เข้าตู้อบนะคะทุกคนแล้วก็จะได้ส่องไฟนะน่าจะแบบน่าจะส่องสัก2 คืน 3 วันแหละเห็นหมอบอกอย่างนี้นะคะแต่เราก็พยายามให้น้องเข้าเต้าบ่อยๆนะหลังจากที่ไปเจาะมาแล้วเนาะเข้าเต้ามาตลอดเลยแล้วก็วันนี้หมอก็นัดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าผลจะเป็นยังไงนะคะทุกคนไปกันเลยจ้า ทุกคนเราก็มีแม่มาด้วยนะคะวันนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้คือแม่ของเราเองก็จะไปหาหมอเหมือนกันหมอนัดเหมือนกันนะคะ
วันนี้หมอนัดแม่เหมือนกันเหรอ
นั่นแม่เหมือนกัน
แม่ไปแย่อย่าง
ใช่
ไปเอายา
ไปเอายาอ๋อ
ไปเอายา
ยาความดันนะทุกคน <laughs> ธรรมดานะครับอายุ60แล้ว
ใช่ 60แล้ว ผ้าก่อนนะ
ต้องคลุมผ้าให้
เพราะว่าแดดแรงมาก
ก็ดีไปอย่างนะครับทุกคน <laughs> ทุกคน
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ห้องเจาะเลือดแล้ว
มีใบเจาะเลือดเนาะ
กำลังจะเข้าไปเจาะเลือดนะคะ
ไป รอบนี้เป็นรอบที่3แล้วนะครับ เจาะบ่อยมากเลย <laughs> พอดีน้องเป็นเด็กคลอดก่อนกำหนดเนาะแต่ว่าต้องมาเจาะดูติดตามผลเลือดบ่อยหน่อยนะครับ
เสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวก็ต้องไปรอฟังผลอีก1
โอ้เรียบร้อยทุกคน
ชั่วโมงเนาะแต่ตอนนี้ร้อนมากฮันนาก็ร้อน ร้องไห้ไปหลายรอบมากนะคะ
ไม่ไหวบอกไหวนะทุกคนนะ
ไม่ไหวบอกไหวเอ็นดูมากเมื่อกี้น้ำตาแม่ก็จะร่วงนะคะทุกคน
นะ
ทุกคนผลปรากฏว่านะน้องฮันนานะคะได้ส่องไฟนะคะทุกคนเพราะว่ามีค่าตัวเหลืองเนาะสูงค่าเสี่ยงสูงก็เลย
เสียงสูง
ใช่ก็เลยได้ส่องไฟ
แล้วตอนนี้ก็หมอก็ให้อย่างน้อย2 คืนก่อนเนาะ
ใช่
ดูอาการว่าค่าเหลืองจะลดลงไหมแล้วก็น้ำหนักตัวก็จะเพิ่มขึ้นไหมเนาะแล้วก็ตอนนี้น้ำหนักของน้องก็ไม่ขึ้นเลย
น้ำหนักไม่ขึ้นไม่ลง
ใช่
น้ำหนักคงที่มาก
จากที่2 กิโลตอนนี้ก็ผ่านไป14 วันก็2 กิโลเหมือนเดิม
<laughs>
จริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องก็กิน
กินเยอะกินจนแบบว่ากินจนแบบเอี้ยออกกินจนแบบ
นมดีมากนะ
เอี้ยออกอ่ะทุกคน
ใช่ เราก็ปลุกน้องทุก2 ชั่วโมงตามที่หมอบอกว่าให้น้องกินนมทุก2
ใช่
ชั่วโมง
เราก็ทำตาม
ใช่
หมอบอกทุกอย่างนะคะแต่
ปรากฏว่าชั่งน้ำหนักแล้วไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น น้ำหนักเท่าเดิมแล้วก็ไม่ลดด้วย
เท่าเดิม ใช่
ตอนนี้ก็เลยแบบต้องเพิ่มนมเนาะเพิ่มนมอัดนมให้น้องด้วยนะคะ
ใช่ เราอาจจะต้องมีแบบเพิ่มนมชงให้น้องด้วย
ใช่
ให้กินนมแม่ก่อนแล้วก็เพิ่มนมชงให้น้องเนาะ มาเดี๋ยวเรามาเป็นกำลังใจให้ฮันนากับน้องว่า
สู้ๆ ทุกคนน้ำนมน้องหนูไม่พอนะคะก็เลยต้องชงนมเสริมให้ฮันนาด้วยนะคะเพราะว่าเราต้องทำน้ำหนักให้น้องหน่อยเนาะน้ำหนักน้องก็ยังปกติแบบไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงนะ
น้ำหนักไม่ขึ้นไม่ลงเนาะ
แต่อยากให้ขึ้นอีกสักหน่อยนึงนะคะ
2 กิโลพอดีเลยอ่ะ
2 กิโลพอดี อยากจะให้ขึ้นอีกสักหน่อยหมอเขาก็เลยบอกว่าสามารถให้นมชงเสริมได้อีก
เรา เสริมไปเลย
ใช่เราก็เลยลองให้ฮันนาอันนี้คือดูดครั้งแรกนะทุกคน ดูดเก่งมาก
ดูแล้ว นมน่าจะอร่อยกว่านมแม่ว่ะ
<laughs> อันนี้ดูดครั้งแรกดูดเก่งมาก
รู้สึกว่าเราเหมือนเพิ่งนอนไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับตอนน้องฮันนาคลอดเนาะ อันนี้ก็ได้2 สัปดาห์ก็ได้มานอนอีกแล้ว
ก็มานอนอีกรอบหนึ่ง
คน ตอนนี้เป็นเวลา 4:00 แล้วนะครับ กว่าจะกล่อมฮันนาหลับได้นะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนถึง 4:00 เพิ่งกำลังหลับ ดู น้องหนู น็อกไปแล้ว Nope. วันนี้ก็เป็นคืนที่2เนาะที่เราอยู่โรงพยาบาลอยู่นะ
ใช่
น้องอันนาก็ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นเนาะค่าเลือดก็เมื่อเช้าออกมาบอกว่าจาก16ตอนนี้เหลือ13เนาะค่าตัวเหลืองนะครับ
ลงมาแล้วนะทุกคน
เริ่มลงมาแล้ว
แล้วก็ตอนนี้น้ำหนักน้องก็
น้ำหนักน้องก็เริ่มขึ้น
เริ่มขึ้นแล้วพยายามแบบว่าเอาเข้าเต้าบ่อยๆแล้วก็ให้กินนมเสริมด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ทุก2 ชั่วโมงเราก็ต้องปลุกน้องนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้องอันนาลองชั่งดูเนาะจาก ล่าสุดของเขาน้ำหนักแค่ 2,000 นะ เดี๋ยวเราผ่านไป 2 วันเนาะที่เราอยู่โรงพยาบาลเนาะเราก็อัดนมให้น้องทุก2 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องน้ำหนักจะขึ้นหรือเปล่าเนาะ เรามาลองดูนะ จาก2 โล นี่ก่อนนะลูกอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆฮันนาอยู่นิ่งๆนะ อยู่นิ่งๆก่อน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  ว้าว โอ้ ขึ้นมา130 กรัมเนาะจาก 2,000 นะจาก 2,000 ขึ้นมา 13 เป็น 2,130 กรัม จาก 2 วันที่เราอัดน้องเลยอะ มันน่าชอบใช่ไหม ชอบเหรอดีใจใช่ไหมดีใจจนร้องไห้เลยเหรอลูก ฮะดีใจจนร้องไห้เลยเหรอได้ใส่ชุดใหม่นี่ ฮะ ฮะ โอ้หน้าเริ่มอ้วนแล้วทุกคน <laughs> หน้าเริ่มกลมแล้วนะคน คนแล้ว นี่ดูชุดเขาโอ้ <laughs> มันสาวเกาหลีเลย อันยองหน่อย อันยองฮาเซโย ฮันนารายงานตัวหน่อยจ้า
ทุกคนวันนี้นะคะ น้องฮันนาก็จะได้กลับบ้านแล้ว เย้ ดีใจมากๆเลย นี่เดี๋ยววันนี้นะ รอฟังผลเลือดอีกรอบหนึ่งนะคะ ฟังผลไทรอยด์เนาะน่าจะออกประมาณสักเที่ยง
ตอนเที่ยง
มาเลยชั่งน้ำหนักกันก่อน
นี่ทุกคน ชั่งน้ำหนักก่อนนะลูกนะ น้ำหนักเท่าไหร่เลย
โอ้โห
อุ้ย 2 โล 42อุ้ย มันเยอะจังอะ
ไม่ไม่ใช่แล้วแหละ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วแหละ มันต้องแก้เสื้อเอาอันไม่รู้เลยอะ เยอะเกิน
มันไม่ใช่แล้วแหละแล้วอะ
242โอ้ เอาแล้ว
โอ
โอ้ยของแท้
้
Okay.
หักแพมเพิร์สไป3
หักเป็นเพิ่มสามหักเลขสามออก
เท่ากับ 2,000 เท่ากับ 2,200 กรัม
2,200แล้ว
2,200 เย
เย้้ทำสำเร็จ
ก็ถือว่าโอเคนะ จากวันแรกที่น้องเขาคลอดอ่ะ 2,030 กรัมเองนะครับ
อ่า
แต่ตอนนี้เท่ากับขึ้นมาประมาณ170 กรัม
อ่า
ขึ้นมาแล้ว
2,200 ได้2,200นะคะ ทุกคนผลก็ออกแล้วเนาะผลเลือดก็ออกแล้วค่าไทรอยด์ปกตินะคะค่าไทรอยด์ต่ำแล้วก็ตัวเหลืองก็ไม่มีแล้วเนาะแต่ว่าหมอเขาก็จะนัดอีกทีนึงเนาะวันที่16 พฤษภานี่เราได้ใบนัดมาแล้วด้วยนะคะ ทุกคนเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ฮันนาก็หิวนมแล้ว เดี๋ยวก็จะเอานมให้ฮันนากินนะคะ แล้วก็สาเหตุที่ฮันนาตัวเหลืองนะทุกคน มีค่าเหลืองเพิ่มขึ้น เพราะว่าน้องกินนมไม่พอนะคะ เข้าเต้าแบบไม่พออะ เราคิดว่าฮันนาเข้าเต้านานนะ แต่ว่าเขาไม่ได้ดูดแบบจริงจังเนาะ เขาดูดไปหลับไปอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าลูกได้รับนมเต็มที่เนาะ แต่ที่จริงไม่ใช่นะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องพี่บิวน้องหนูไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หิวนมกันลูก